ถ้าต้องเลือกแนวหนังสือที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของอาจารย์ตั้มระหว่างนิยายวรรณกรรมกับการ์ตูนครับ
นิยายกับการ์ตูนเหรอเอาการ์ตูนแล้วกัน
การ์ตูนกับพัฒนาตนเองครับ
อ่าพัฒนาตนเองฮะ
พัฒนาตนเองกับฮิวใจครับ
พัฒนาตนเองฮะ
พัฒนาตนเองกับบริหารธุรกิจครับ
พัฒนาตนเองฮะ
พัฒนาตนเองกับการเงินการลงทุนครับ
มันแล้วแต่เล่มอ่ะเออแต่ว่า เอาพัฒนาตนเองก่อนแล้วกัน
แล้วพัฒนาตนเองที่ดีที่สุดของอาจารย์ตั้มคือเล่มไหนครับ
จริงๆผมชอบอ่านแนวประวัติศาสตร์กับเศรษฐศาสตร์ครับผม
เล่มไหนครับ
ก็เนี่ย <laughs> The Bitcoin Standard The Fiat Standard นี่ก็ดีนะฮะแต่จริงๆในในหมวดนี้มีหนังสือที่น่าสนใจหลายเล่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเขียนของอย่างฟรีดริช ฮาเยกนะฮะงานของเอ่อเฮนรี่แฮสลิตที่เราเพิ่งแปลมาล่าสุดนะฮะงานของทอมัสโซเวลอะไรเงี้ยซึ่งจะเป็นการผูกโยงเอาพวกนโยบายการเมืองการเงินเศรษฐศาสตร์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสังคมต่างๆแล้วก็เล่าในมุมมองของประวัติศาสตร์ทำให้เราเข้าใจถึงเหตุการณ์ต่างๆในอดีตมาจนถึงปัจจุบันและทำความเข้าใจกับโลกปัจจุบันได้
ให้ให้อาจารย์ตั้มเล่าถึงประสบการณ์ความประทับใจในแวดวงแบบนักเขียนแวดวงการทำหนังสือหน่อยครับ
ครับผม จริงๆก็ต้องบอกว่าเอ่อผมก็จับพลัดจับผลูนะนะฮะมาทำหนังสือเอ่อเราเริ่มต้นจากการที่เราเราชอบอ่านแล้วเราก็ชอบเล่าให้คนฟัง แล้วเราก็เริ่มจับหนังสือขึ้นมาแปลนะฮะอยากให้คนได้อ่านอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาทำเราก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นวงการหนังสือในประเทศไทยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะเรามีงานอย่างเงี้ยงานสัปดาห์หนังสือยิ่งใหญ่อลังการเรามียอดขายหนังสือที่ที่เอ่อเป็นถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่พอสมควรนะครับมีการอ่านที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกวงการหนึ่งที่อบอุ่นแล้วก็มีความเป็นมิตรเยอะ